เรียกได้ว่ามาแรงแซงทุกโค้งจริงๆนะคะกับตู่นันทิดานายกอบจ.หญิงคนแรกของสมุทรปราการที่ทำคะแนนทิ้งคู่แข่งห่างไปถึง 200,000 คะแนนเลยทีเดียวค่ะสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.นะคะหรือว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมาของปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีความเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าหนึ่งในจังหวัดที่มีการจับตามองกันเป็นอย่างมากเลยก็คือจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมีนักร้องสาวอย่างตู่นันทิดาแก้วบัวสายเนี่ยลงชิงตำแหน่งด้วยในนามกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าค่ะซึ่งผลก็ปรากฏว่าตู่นันทิดาเนี่ยมีคะแนนลอยลำมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวทิ้งห่างจากอันดับ2เนี่ยกว่า 200,000 คะแนนค่ะแล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นนายกอบจ.หญิงคนแรกของจังหวัดสมุทรปราการไปนั่นเองค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักสาวตู่นันทิดาอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเราคงคุ้นเคยเธอเป็นอย่างดีนะคะกับ การเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งนักร้องนะคะซึ่งตู่นันทิดาเนี่ยก็มีผลงานที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีก็คือเพลงดีเจเสียงใสนั่นเองค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ